ถนอมอาหารแอปเปิลจ้ะแอปเปิลต้ม ใส่อบเชยเอาไว้ทำขนมไว้กิน กับโยเกิร์ตกินกับ วิปปิ้งครีมจ้ะนี่ ทำไม่ยากจ้ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำจ้ะ ถนอมอาหารไว้กินนานๆจ้ะแอปเปิลทำแอปเปิลมูส Apfelmus จ้ะ แอปเปิลคล้ายๆก็แยมจ้ะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลยเนาะจ้ะเนาะ มีแอปเปิลจากในสวนเราก็เอามา ทำเก็บไว้กินนานๆจ้ะ เอาใส่ขวดไว้จ้ะนี่ เอาไปทำ เอ่อ ซอสเอาไปกินกับวิปปิ้งครีมกินกับเอ่อโยเกิร์ตหรือไม่ก็ทำนมเค้กได้จ้ะนี่ เนาะ ล้างแอปเปิลปอกเอาใส่เอาเม็ดออกจ้ะแล้วก็หั่นหน่อยๆจ้ะนี่แช่น้ำมะนาว ไม่ให้มันดำของฉันฉันทำเสร็จตั้งแต่กลางวันหรอกฉันก็เอามันขึ้นจากน้ำมันก็เลยดำหน่อยเนาะใส่อบเชยไปด้วยก้านหนึ่งจ้ะนี่ ใส่อบเชยไปด้วยนะ ข่านหน่อยก็ใส่ไปสองก้านจ้ะอบเชยนี่ เนาะไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะ ต้มไปพอสุกก็ใช้ได้จ้ะหรือไม่ถ้าชอบแบบละเอียดแบบที่เราซื้อเขามันจะละเอียดหน่อยเรามันเหมือนมีน้ำเนาะแบบเหลวๆอะแบบนั้นแล้วก็บดได้จ้ะเราใส่เครื่องบดได้เนาะ ต้มไปเรื่อยๆให้สุกจ้ะ เตรียมขวดไว้รอลวกน้ำร้อนดีๆจ้ะหรือไม่ก็ใส่เครื่องล้างจานจ้ะ ต้มเสร็จก็ ใส่ขวดจ้ะ เดี๋ยวเขียนวันเดือนปีไว้จ้ะ